เธอคือผู้เยียวยารักษาคนที่เก่งกาจที่สุดในแผ่นดิน แต่ชีวิตกลับต้องแขวนอยู่บนเส้นด้าย เพราะชาวบ้านจ้องจะจับเธอเผาทั้งเป็นอยู่ทุกวัน วิธีการรักษาของเธอน่ะ บอกเลยว่าพิลึกมาก แม่หมอจะกระดกเหล้าย้อมใจ หรี่ไฟลงให้สลัว แล้วแกว่งกระดิ่งวนไปมาตรงหน้าคนไข้ ทันทีที่เสียงระฆังกังวาน ร่างนั้นก็จะดำดิ่งสู่ภวังค์ลึก เปิดทางให้เธอแทรกซึมเข้าไปในความฝัน เพื่อค้นหาต้นตอของโรคร้าย และวิธีรักษา แต่ชาวบ้านกลับตราหน้าว่า วิชานี้มันคือมนต์ดำแม่มดชัดๆ เวลามีเรื่องบ้าบออะไรเกิดขึ้นในเมืองหวยก็มาออกที่เธอตลอด แต่คิดหรือว่าเธอจะยอมก้มหัวให้ นางคว้าคบเพลิงขึ้นมาจุดพร้อมซัดผงระเบิดตูมตามใส่ทำเอาฝูงชนแตกตื่น วิ่งหนีตายกันป่าราบ เสียงกรีดร้องดังลั่น แต่นางหาได้แคร์ไม่ ก็แค่ขู่ให้กลัวจนหัวหดจะได้ซื้อเวลาสงบสุขให้ชีวิตตัวเองบ้าง ถึงชื่อเสียงจะไม่เหลือชิ้นดี แต่พวกเศรษฐีและผู้มีอำนาจก็ยังต้องซมซานมาอ้อนวอนขอให้เธอรักษาอยู่ดีทว่าเคสล่าสุดนี่สิ มันไม่เหมือนทุกที ระหว่างที่กำลังรักษาขุนนางชั้นผู้ใหญ่ เธอดันไปล่วงรู้ความลับอันตรายในความฝันของเขาเข้า พอเธอเผลอหลุดปากพูดถึงจุดสำคัญนั้นออกมา แววตาของเขาก็เปลี่ยนคิดจะสังหารปิดปากเธอทันที สัญชาตญาณบอกถึงอันตราย เธอจึงรีบแก้ตัวโกหกไปว่าภาพในฝันมันเลือนรางมาก ข้ามองไม่เห็นอะไรเลย เขาดูเบาใจลง แต่พอกลับถึงบ้านไม่ทันไร มือสังหารก็บุกเข้ามาหมายเอาชีวิต ไม่ต้องเดาก็รู้ว่าใครเป็นคนส่งมา เธอเอาตัวรอดหนีออกมาได้แบบรากเลือด แล้วตัดสินใจบุกกลับเข้าไปในคฤหาสน์ของขุนนางคนนั้นอีกครั้ง เพื่อค้นหาหลักฐานมัดตัว แต่พอกลับเข้าไปถึงห้อง ภาพที่เห็นกลับกลายเป็นร่างไร้วิญญาณของขุนนางคนนั้น เขาเองก็ถูกเก็บเหมือนกัน และจังหวะนรกก็เกิดขึ้น เมื่อประตูห้องถูกกระแทกเปิดออกพร้อมกับเหล่าทหารองครักษ์ที่ยืนประจันหน้าอยู่ตรงนั้น